สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่สำนักสืบสวนคดีลึกลับ เรื่องราวที่จะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันในวันนี้ คือเรื่องราวของจั่วยางซึ่งเกิดในประเทศจีน เรื่องของจั่วยางมีที่มาจากเว็บเทียนหยา เว็บเทียนหยาเป็นชุมชนออนไลน์ในประเทศจีน เป็นแพลตฟอร์มสังคมออนไลน์ขนาดใหญ่ เมื่อปี สองพันห้า ผู้ใช้คนหนึ่งที่ชื่อ ไอ ดี ว่าจั่วยาง เขาตัดสินใจที่จะเล่นเกมลองของด้วยตัวเอง เพื่อพิสูจน์ว่าในโลกนี้มีผีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่จริงหรือไม่ และจะนำผลลัพธ์มาเขียนโพสต์บนเว็บเทียนหยา หลังจากนั้นการหายตัวไปอย่างลึกลับของจั่วยาง โพสต์ของเขาได้รับความนิยมอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน เรื่องราวของจั่วยางกลายเป็นเรื่องที่ถูกกล่าวขานมากที่สุดบนเว็บเทียนหยา วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าแท้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้นกับจั่วยางกันแน่ วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้า จั่วยางได้โพสต์กระทู้หนึ่ง ชื่อประสบการณ์ตรงจากการเล่นเกมลองของต่างๆ ช่วงต้นของโพสต์เขียนว่า ผมกล้าเล่นไม่ได้แปลว่าผมใจกล้ามาจากไหน แต่ผมเป็นคนขี้สงสัย อยากรู้อยากเห็นมาตั้งแต่เด็ก เวลาที่เห็นอะไรแล้วไม่ได้ลงมือทำ ก็จะรู้สึกอึดอัดมาก เกมลองของที่ว่านิยมกัน ผมก็เล่นมาเกือบครบแล้ว โดยทั้งหมดจะเล่นคนเดียว ดังนั้นผมเลยยังไม่เคยลองเล่นเกมอะไร ที่ต้องเล่นด้วยกันหลายๆคน ผมสามารถพูดด้วยความสัตย์จริง ว่าสิ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเป็นความจริงทุกประการ มิฉะนั้นผมยินดีรับผิดชอบผลที่ตามมาทางกฎหมายทั้งหมด ในสมัยนั้นยังไม่สามารถถ่ายทอดสดการเล่นเกมลองของแบบไลฟ์สดได้ แต่อย่างไรเสียโพสต์ดังกล่าวของจั่วยางก็เพียงพอที่จะระเบิดต่อมอยากรู้อยากเห็นของชาวเน็ตมากมายในโพสต์ของเขา เขาลองเล่นเกมลองของทั้งหมด ห้า เกม เกมแรกก็คือการปอกเปลือกแอปเปิลตอนเที่ยงคืน กฎของเกมคือปิดไฟตอนเที่ยงคืน แล้วหากระจกมาหนึ่งบาน จากนั้นก็นั่งปอกเปลือกแอปเปิลหน้ากระจก ห้ามให้เปลือกแอปเปิลขาดขณะปอกเปลือก ว่ากันว่าการทำแบบนี้จะมองเห็นตัวเองในชาติปางก่อนในกระจก จั่วยางบอกว่าเขาถอดกระจกจากโต๊ะเครื่องแป้งของแม่ออกมา อดหลับอดนอนรอให้ถึงเวลาเที่ยงคืนด้วยความยากเย็นปอกแอปเปิลเสร็จหนึ่งลูกไม่มีอะไรเกิดขึ้น จากนั้นก็ปอกลูกที่สองต่อก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น สรุปว่าในคืนนั้นจั่วยางปอกแอปเปิลไปทั้งหมด ห้าถึงหก ลูก ปรากฏว่าก็ไม่มีเหตุการณ์ประหลาดอะไรเกิดขึ้นเลย วันรุ่งขึ้นตอนที่คุณแม่ของเขาตื่นมา เห็นเปลือกแอปเปิลเกลื่อนพื้นและยังมีกระจกอีกบาน คิดว่าจั่วยางน่าจะนอนละเมอแน่ๆ หลังจากที่มีการโพสต์กระทู้แรกไป ความรู้สึกที่ให้กับผู้อ่านคือ นายคนนี้ไม่ได้จงใจทำให้ผลลัพธ์ดูโอเวอร์เกินจริงเลยมีการนำเสนอข้อเท็จจริงแบบตรงไปตรงมา ยังมีการใช้สำบักสำนวนที่แฝงไว้ด้วยอารมณ์ขันอีกด้วย เรื่องราวในตอนนี้กับสิ่งที่กำลังจะเกิดตามมา หากเทียบกันจะเห็นถึงความแตกต่างได้อย่างชัดเจน เกมที่สองคือในเวลาเที่ยงคืนตรง ให้ไปที่สี่แยกอันมืดมิดที่ไม่มีใครสัญจรไปมานำถ้วยข้าวสวยไปวางไว้กลางสี่แยก จุดธูปสามดอกแล้วปักบนข้าวสวย รอจนธูปดับแล้ว ก็ให้กินข้าวสวยในถ้วยให้หมด มีตำนานเล่าว่าในตอนนี้วิญญาณที่มืดมนที่สุดของผีไร้ญาติได้ถูกดูดไว้ในข้าวถ้วยนี้แล้ว ผู้ที่กินข้าวถ้วยนี้ทันทีจะสามารถเข้าสู่โลกมิติวิญญาณได้ หลังจากที่จั่วยางเล่นเกมนี้จนจบ ก็ยังคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเดิม เขาบอกว่าส่วนที่ลำบากที่สุดของเกมนี้ คือการพยายามกลืนข้าวที่ผสมขี้เถ้าจากธูป รสชาติมันค่อนข้างแย่จริงๆ หลังจากที่เกมจบลง เขาอยู่ที่นั่นสักครู่เดียว แล้วก็เดินเท้ากลับบ้าน แต่ทว่าการเดินเท้าที่แต่เดิมคือใช้เวลา สิบ นาที ในคืนนั้นจัวยางใช้เวลาเดินกลับบ้าน หนึ่ง ชั่วโมงเต็มๆ สมาชิกบางคนที่ติดตามกระทู้ของเขา มีบางคนก็บอกว่าเขาน่าจะโดนผีบังตา ยังมีบางคนบอกว่านั่นเพราะเขาคิดไปเอง เกมที่สามคือการปลุกผี Bloody Mary กฎของเกมนี้เป็นแบบนี้คือเข้าไปในห้องน้ำที่มืดสนิท อย่าเปิดไฟ หันหน้าเข้ากระจกจุดเทียนเล่มหนึ่งระหว่างกระจกกับตัวคุณ หรือจุดเทียนที่ข้างกระจกทั้งสองด้าน หลับตาลงและตั้งสมาธิให้มั่น พึมพำท่องคำว่า Bloody Mary สามครั้ง จากนั้นอาจมีวิญญาณร้ายที่น่าสยดสยองปรากฏตัวขึ้นในกระจกบานนั้น หรืออาจจะเป็นดวงตาสีแดงก่ำของปีศาจร้าย อาจมีหยดเลือดไหลออกมาระหว่างกระจกกับผนังห้อง หรือบางทีวิญญาณร้ายอาจจะดึงคุณเข้าไปในกระจก จัวยางบอกว่าหลังจากที่เขาเล่นเกมนี้จบ การเปลี่ยนแปลงที่ลึกลับได้เกิดขึ้นแล้ว นั่นก็คือเกิดการควบแน่นในห้องน้ำ มีไอน้ำเกาะเต็มบานกระจก ทันทีที่อ่านถึงข้อความนี้ก็เกิดเสียงหัวเราะร่วน ทั้งผู้ติดตามกระทู้และเจ้าของกระทู้ เกมที่สี่คือเกมมนต์ดำ ในคืนเดือนเพ็ญให้หาซอยเล็กๆที่มืดและเฉอะแฉะ ให้เดินตามเงาของตัวเองไปข้างหน้าเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ก้าวเท้าก็ให้พูดชื่อของตัวเองหนึ่งครั้ง เมื่อเดินไปเรื่อยๆ คุณจะพบว่าเงาของคุณกลายเป็นสองเงา ซึ่งเงาที่สองก็คือเงาของผีที่เดินตามมา ผีจะตอบคำอธิษฐานของคุณหนึ่งข้อ และจะขอให้คุณช่วยผีด้วยหนึ่งอย่าง แต่ถ้าผีที่เรียกมาเป็นวิญญาณอาฆาต ก็อาจจะควบคุมสถานการณ์ยากสักหน่อย จัวยางกล่าวว่าเนื่องจากเกมนี้ต้องเล่นในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง เพราะฉะนั้นต้องรอเล่นเดือนหน้าแล้วแหละ ตอนท้ายก็ยังพูดเล่นติดตลก หากสุดท้ายตนไม่ได้มาโพสต์แจ้งผลการเล่นเกม ก็คงเป็นเพราะตนมีอันเป็นไปไปแล้ว ถึงตอนนั้นขอให้ทุกคนช่วยกันเผากระดาษเงินกระดาษทองไปให้ตนเยอะๆด้วย ตนจะมาขอบคุณถึงบ้านเลย ผู้ติดตามกระทู้หลายคนยังได้กล่าวว่า เรื่องมาขอบคุณถึงหน้าบ้านเนี่ยอย่าเลยดีกว่า จนถึงเวลานี้ทั้งกระทู้ยังคงเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความสนุกสนานเฮฮา ตัวจั่วยางเองก็ไม่เชื่อเช่นกันว่าเกมลองของเหล่านี้จะสามารถเรียกผีมาได้จริงๆ จนถึงเกมสุดท้ายก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้น เกมที่ห้าเป็นเกมที่ดังมาก คือเกมสี่มุม กฎในการเล่นเกมเป็นแบบนี้ ในช่วงกลางดึกเลือกห้องว่างรูปสี่เหลี่ยมที่มืดสนิท ให้คนยืนแต่ละมุมหันหน้าเข้ามุมห้อง ที่มุมห้องทั้งสี่ของห้อง หลังจากเกมเริ่ม คนที่อยู่มุมห้อง คนที่หนึ่งเริ่มเดินไปอีกมุมหนึ่ง จากนั้นตบเบาๆบนตัวของคนที่ยืนอยู่ตรงมุมนั้น จากนั้นคนคนนั้นก็เริ่มเดินวนไปในทิศทางเดียวกัน ไปที่มุมถัดไป และต่อกันไปเรื่อยๆแบบนี้ จนถึงคนสุดท้ายก็จะเดินไปยังมุมที่ไม่มีใครอยู่ และคนสุดท้ายต้องไอหนึ่งครั้ง แล้วก็เดินผ่านมุมห้องนี้ไป และเดินต่อไปจนกว่าจะเจอคนต่อไป และหลังจากนั้นไม่นานคุณจะพบว่าไม่มีใครไออีกต่อไป ซึ่งก็หมายความว่าที่มุมทั้งสี่ของห้องมีคนยืนอยู่ครบทุกมุม และมีอีกหนึ่งคนที่กำลังเดินอยู่ แสดงว่าในเวลานี้ภายในห้องมีคนเพิ่มมาอีกหนึ่งคน เกมสี่มุมเป็นเกมลองของที่มีชื่อเสียงมาก เป็นเกมที่ฮิตตามประเทศญี่ปุ่น ครั้งแรกที่จั่วยางลองเล่นเกมสี่มุม เขาชวนเพื่อนมาอีกสามคน หลีเสี่ยวลิ่ว เสี่ยวฟง และหนิวจือ ก่อนเริ่มเกมพวกเขามีดื่มกันนิดหน่อย เวลาประมาณตีหนึ่ง ก็มาถึงบ้านหลีเสี่ยวลิ่ว เป็นห้องเปล่าขนาด หกสิบ ตารางเมตร ตอนเริ่มต้นหนุ่มๆแต่ละคนยังคงสนุกเฮฮาไม่จริงจัง จนกระทั่งปิดไฟทั้งหมดก็เริ่มได้บรรยากาศขึ้นมาทันที เกมดำเนินไปนานกว่า ยี่สิบ นาที ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่อย่างใด ทันใดนั้นเอง เสี่ยวฟงก็ตะโกนขึ้นอย่างสุดเสียง เฮ้ย ทำไมพวกเราขาดไปหนึ่งคนล่ะ ในเวลานี้ทุกคนเปิดไฟทันที และพบว่านิวจือหายไปจริงๆด้วย หลังจากนั้นไม่นาน นิวจือก็กลับมาที่ห้อง บอกว่าเป็นเพราะเขาดื่มเบียร์มากไปหน่อย เลยปวดฉี่ออกไปเข้าห้องน้ำมา ดังนั้นการลองครั้งแรกจึงสิ้นสุดลงด้วยความล้มเหลว ไม่กี่วันต่อมา จั่วยางลองเล่นเกมสี่มุมเป็นครั้งที่สอง คราวนี้เขาเตะหนิวจือที่ก่อเรื่องครั้งก่อนออกไป เปลี่ยนเป็นหญิงสาวแซ่กัวคนหนึ่ง สถานที่ยังคงเป็นบ้านของเหล่าหลิวเหมือนเดิม หลังจากที่เกมดำเนินไปได้ประมาณสิบนาที สาวกัวก็กรีดร้องสุดเสียง หนุ่มๆตกใจกันจนวิญญาณเกือบหลุดออกจากร่าง หลังจากที่ทุกคนเปิดไฟก็เดินไปหาสาวกัว เธอคว้าคอเสื้อของจั่วยางไว้แน่น พร้อมตะโกนว่าฉันจะไปจากที่นี่ ฉันจะไปจากที่นี่ เหล่าหนุ่มๆเห็นท่าทางของเธอ เธอดูไม่เหมือนคนกำลังแกล้ง พวกเขาจึงพาเธอออกจากบ้านของเหล่าหลิว สาวกัวเอาแต่ร้องไห้ตลอดทาง ตัวอ่อนปวกเปียกทรุดลงบนพื้น พยุงไม่ขึ้นเลย สุดท้ายพวกเขาทำอะไรไม่ได้ ทำได้แค่พาเธอไปโรงพยาบาล หมอถามว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขาคงไม่กล้าบอกหรอกว่าเล่นเกมลองของกันมา พูดได้แค่ว่าเธอน่าจะกลัวอะไรบางอย่างหมอจึงได้ฉีดยาแก้เครียดให้สาวกัวหนึ่งเข็ม สาวกัวได้กล่าวในภายหลัง ตอนที่เล่นเกม เธอรู้สึกว่าในมุมห้องของคนที่เดินไปก่อน มีใครบางคนอยู่ตรงนั้น ทั้งๆที่มันควรเป็นมุมห้องว่างเปล่า สาวกัวบอกว่าไม่รู้ว่านี่เป็นการคิดไปเองหรือเปล่า หรือเกิดภาพลวงตา จั่วยางกล่าวว่า แม้ว่าเขาจะไม่ใช่พวกอาเทวนิยม แต่สำหรับเกมลองของพวกนี้ก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันว่าเรียกผีได้จริงๆแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เขาเตือนทุกคนว่าอย่าเล่นเกมประเภทนี้จะดีกว่า หลังจากเล่นเกมสี่มุมแล้ว จั่วยางเว้นระยะการออนไลน์นานขึ้นเรื่อยๆ ผลลัพธ์ของเกมมนต์ดำ เขาก็ยังไม่ได้มาโพสต์บอกทุกคน ในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ปี สองพันห้า จั่วยางได้โพสต์ข้อความแบบนี้ว่า ไม่ได้ออนไลน์เสียนาน ต้องขอโทษจริงๆ ช่วงก่อนหน้านี้ผมประสบปัญหาบางอย่าง ขอไม่ลงรายละเอียดในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วกัน เอาเป็นว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ลำบากที่สุดในชีวิตของผมแล้วแหละ แต่ผมไม่คิดว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเกมลองของที่ผมไปลองเล่น เกมถึงอย่างไรมันก็ยังเป็นแค่เกม ไม่สามารถเปลี่ยนโชคชะตาของคนได้ จั่วยางยังได้กล่าวในโพสต์นี้ว่าตอนเขาไปถวายเครื่องหอมที่วัด พระชราท่านหนึ่งกล่าวกับเขาว่าเขาจะประสบกับหายนะนี้ไปตลอดชีวิตในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ปี สองพัน ห้า หลังจากที่จั่วยางออนไลน์เป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็หายสาบสูญไปเลย หลังจากนั้น สาม ปีกว่า ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมปี สองพันแปด จั่วยางได้ล็อกอินอีกครั้ง และก็เป็นครั้งสุดท้าย จากข้อความที่เขาโพสต์ทำให้เรื่องราวของจั่วยางเป็นกระแสแรงมาก เขาบอกว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาโพสต์กระทู้นี้ก็เป็นเวลา สาม ปี แปด เดือนมาแล้ว เหตุผลที่เขาไม่ได้ล็อกอินเป็นเวลานาน เพราะว่าตอนหลังๆมาเขาเริ่มรู้สึกกลัว ไอ ดี นี้อยู่ลึกๆ แต่ก็ผ่านมาหลายปีแล้ว เขาอยากจะเขียนตอนจบของกระทู้ หากยังมีคนถามเขา สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่คุณเขียนไว้ในตอนนั้น คุณได้ลองทำทุกอย่างแล้วจริงๆหรอ คำตอบของเขาคือ ใช่ครับ ผมทำจริงๆ และด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการในตอนนั้น เขายังต้องชดใช้ด้วยความเจ็บปวดอีกด้วย การชดใช้นี้กินเวลาค่อนข้างนานทีเดียว เต็มไปด้วยความกลัวและความสิ้นหวังอยู่ลึกๆ และความรู้สึกนี้ยังทำร้ายคนในครอบครัวไปด้วย ในช่วงท้าย จั่วยางได้เตือนทุกคนเรื่องราวเกี่ยวกับเทพเจ้าและภูตผีวิญญาณ คุณอาจจะไม่เชื่อเลยตลอดไปก็ได้ แต่อย่าไปลบหลู่โดยเด็ดขาด จากข้อความนี้จั่วยางไม่หลงเหลือท่าทีเย้ยหยันและอารมณ์ขันแบบนั้น เหมือนเมื่อตอนโพสต์ครั้งแรกอีกแล้ว แต่เป็นความรู้สึกแบบสำนึกผิดด้วยท่าทีที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจน ทำให้ผู้คนจำนวนมากกว่าเดิมยิ่งเชื่อมั่นในความสมจริงของเหตุการณ์ของจั่วยางในปี สองพันสิบสอง มีผู้ใช้ชื่อ ไอ ดี ว่าเพื่อนของจั่วยางได้โพสต์บนเว็บเทียนหยาได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบางอย่างเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของจั่วยาง เพื่อนคนนี้อ้างว่าเมื่อปี สองพันห้า หลังจากเห็นโพสต์ของจั่วยางบนเว็บเทียนหยา เขาก็ได้ขอแอด คิว คิว ของจั่วยาง ตอนหลังก็ค่อยๆสนิทกัน เพราะอยู่เมืองเดียวกัน เพื่อนของจั่วยางคนนี้กล่าวว่ามีแผลเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวที่ข้อมือซ้ายของจั่วยาง ดูปุ๊บก็เหมือนว่าเป็นแผลเป็นที่ถูกจิกด้วยเล็บเขาถามจั่วยางว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรอ จั่วยางตอบเขาว่าช่วงระยะเวลาหนึ่งระหว่างปี สองพันห้า และปี สองพันหก ดูเหมือนเขาจะมีปัญหาทางจิต จู่ๆก็เกิดอาการมองไม่เห็นและไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย และการมองไม่เห็นแบบนี้กลับไม่ใช่ว่าทุกอย่างตรงหน้ามืดมิด จั่วยางบอกว่าครั้งหนึ่งขณะที่เขากำลังข้ามถนน เขาเห็นว่าถนนนั้นโล่งและไม่มีคนเลย เงียบสงบจนน่าแปลกใจ เขาก็เดินข้ามถนนโดยไม่ทันได้คิดอะไร ทันใดนั้นก็มีหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งได้กระชากเขาไว้อย่างแรง และมีรถคันหนึ่งก็ขับเฉียดแขนเขาไป จากนั้นเขาก็เห็นรถยนต์และผู้คนบนท้องถนน และมีเสียงวุ่นวายดังขึ้นในทันที หญิงวัยกลางคนที่ดึงเขาไว้เชื่อปักใจว่าตอนนั้นเขาเจตนาฆ่าตัวตายถึงกับไปแจ้งตำรวจอีกด้วย แผลเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวที่ข้อมือซ้าย เป็นรอยเล็บของหญิงวัยกลางคนที่ทิ้งไว้ ตามที่เพื่อนของจั่วยางคาดเดา เป็นไปได้สูงมากที่จั่วยางจะพบกับอาการผีบังตา ไอ ดี นี้ที่ใช้ชื่อว่าเพื่อนของจั่วยางก็ได้หายไปหลังจากมีการตั้งกระทู้บ้างนิดหน่อย ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมามีคนสวมรอยเป็นจั่วยางทางออนไลน์มากขึ้นเรื่อยๆ ในปี สองพันสิบเจ็ด มีชาวเน็ตคนหนึ่งบนเว็บเทียนหยา ใช้ชื่อว่าโฮซิ่วฉายได้โพสต์กระทู้แบบนี้ออกมา ชื่อกระทู้ของเขาคือ สิบ ปีแล้วเกี่ยวกับคำส่งท้ายเรื่องราวของจั่วยาง ชาวเน็ตหลายคนตัดสินจากสไตล์และน้ำเสียงของคนคนนี้ มันสอดคล้องกับจั่วยางในตอนนั้นมาก ต่างเชื่อกันว่าตลอดหลายปีมานี้ นี่เป็นโพสต์ที่น่าจะเป็นจั่วยางตัวจริงมากที่สุด ในโพสต์ของเขาโฮซิ่วฉายไม่ได้บอกว่าเขาคือจั่วยาง แต่บอกว่าตอนนี้จั่วยางสบายดี อุทิศถวายกายใจสั่งสมความดี ขอบคุณชาวเน็ตที่ติดตามและคอยอวยพรมาตลอด สิบ ปีและยังกล่าวอีกว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมา โพสต์ที่อ้างตัวว่าเป็นจั่วยางบนอินเทอร์เน็ตนั้นล้วนเป็นการแต่งเรื่องทั้งสิ้น มีข้อมูลบางส่วนจากบทสรุปของกระทู้เดิม เกมต่างๆในตอนนั้นได้ลองเล่นจริงๆ แต่ตอนที่เรียบเรียงมีองค์ประกอบของอารมณ์ขันและโอเวอร์เกินจริง หญิงสาวในเกมสี่มุมนั้น จริงๆแล้วเธอสบายดี แค่ว่าสาวๆค่อนข้างขี้ขลาดอารมณ์อ่อนไหวไปหน่อย และเพื่อนๆที่เล่นเกมด้วยกันไม่กี่ปีให้หลังไม่รู้เพราะอะไรต่างก็ค่อยๆเหินห่างกันไปสำหรับเรื่องที่ชาวเน็ตที่ลือกันไปใหญ่ถึงการหายตัวไปของจั่วยาง ความจริงแล้วไม่ได้หายไปไหนหรอก แค่ไม่รู้ว่าจะต้องเผชิญกับมันอย่างไร จะทำการอัปเดตกระทู้อย่างไรดี ช่วงระยะเวลา สาม ปีหลังจากเกมจบลง จั่วยางมีอาการประสาทหลอน และความผิดปกติทางจิตในระยะยาว เคยเข้ารับการรักษาโดยใช้ยา ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างแย่ลง ที่บ้านยังเป็นทุกข์ครั้งแล้วครั้งเล่า มีเรื่องเลวร้ายที่กวนใจมากขึ้นเรื่อยๆ เช่น บริษัทเจ๊งและอุบัติเหตุทางรถยนต์ การมาในครั้งนี้เพื่อปิดฉากเรื่องราวของจั่วยาง และเตือนเหล่าวัยรุ่นและนักศึกษา อย่าลอกเลียนแบบเกมเหล่านี้ แม้ตัวเกมเองจะไม่อันตราย แต่ผลกระทบทางจิตใจถือว่าไม่ดีนัก คุณสามารถรู้สึกได้จากสิ่งที่เขาเขียน ท้ายที่สุดจั่วยางน่าจะเชื่อในพระพุทธเจ้า และใช้สิ่งนี้เพื่อขจัดความเศร้าหมองในใจของเขา ช่วงท้ายกระทู้เขียนไว้ว่า อย่าให้มีการเลียนแบบที่อันตรายอีกต่อไป สุขภาพและความปลอดภัยของเด็กสำคัญที่สุดเหนือสิ่งอื่นใด สิ่งสำคัญกว่าคือการหยุดไม่ให้พลังแห่งความสยองขวัญแพร่กระจาย เชื่อมั่นในวิทยาศาสตร์และต่อต้านไสยศาสตร์อย่างเด็ดเดี่ยว ฝากเตือนทุกคนด้วย ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่ได้เห็นโพสต์นี้จำคำของผมไว้ เมื่อหัวใจปฏิเสธบางสิ่งอย่างรุนแรง โปรดทำตามความคิดภายในใจของคุณ อย่าไปทำ เคารพทุกสิ่ง และสร้างความสัมพันธ์ที่ดี มีจิตใจบริสุทธิ์ ไม่เกรงกลัวสิ่งชั่วร้าย ยึดมั่นในหลักกฎหมาย และมีจิตใจที่สมเหตุสมผล จิตใจสงบนิ่ง เย่อหยิ่งและจงใจยั่วยุ ก็จะตกที่นั่งลำบาก มาถึงตรงนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับจั่วยาง ผมก็ได้เล่าให้ทุกคนฟังหมดแล้ว ภูตผีและเทพเจ้าเป็นเรื่องส่วนบุคคลเชื่อว่ามีมันก็มี เชื่อว่าไม่มีมันก็ไม่มี เมื่อเกิดความกลัวภายในจิตใจ ก็จะนำเรื่องราวที่ไม่ดีในชีวิตมาเชื่อมต่อผูกปมเข้าด้วยกัน แล้วก็โทษภูตผีเทวดา ผีจริงไม่น่ากลัวหรอก สิ่งที่น่ากลัวคือปีศาจในตัวเราเองต่างหาก เอาล่ะครับ วันนี้ขอจบเรื่องเล่าไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ